เห็นจริงๆนะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ สายรุ้งก็เดินทางมาที่ อ่าน้ำตกนะคะ เป็นน้ำตกเขาสอยดาวนะคะ ทุกคนสายรุ้งก็มาครั้งแรกนะคะ สายรุ้งก็จะพาทุกคนมาเที่ยวน้ำตกนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางเข้ามาบริเวณน้ำตกนะคะ ชมวิวไปก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปอ่าเจอน้ำตกกัน
นี่เอ๊ะ
ขับรถเข้าไปกี่กิโลเนี่ย
ประมาณสอง
ประมาณสองกิโลเหรอ
ประมาณ
แต่ตกแล้ว
ประมาณสองกิโล
ประมาณสองกิโลนะคะ
เอออ่ะเออ
ไปดูกันนะคะว่าข้างในน้ำตกเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะ จะไปดูพร้อมกับทุกคนเลย อืมมีการปีนเขาด้วยนะ ขึ้นเขาลงเขา
ขึ้นเขาลงเขา
เป็นป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์เนาะ
อืม
อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยว มาเที่ยวพร้อมกันเลยนะคะทุกคน ใครที่กำลังทำงานอยู่นะคะ ก็ พักเบรกมาเที่ยวด้วยกันได้นะคะ มาชมป่าไม้เขียวๆ ต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ชอบเนาะ ชอบนะ ชอบบรรยากาศแบบนี้มากๆเลย ข้างในมีเห็ดไหมเนี่ย ข้างในน่าจะมีเห็ดด้วย เพราะมันเป็นป่าใหญ่มากๆเลย ชอบจังเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะมาอีกนะคะเนี่ย คือพอแต่เดินทางเข้ามาข้างในนี่คือแบบเห็นบรรยากาศแล้วคือชอบค่ะ ตกหลุมรักเลยค่ะ ชอบอยู่แล้วแบบเนี้ย ไม่เคยเจอแบบนี้มานานแล้วค่ะทุกคน ถึงจะอยู่ชนบทนะ แต่ก็ไม่มีเวลาไม่มีโอกาสได้มาเที่ยวแบบนี้เลย สัตว์ป่าก็น่าจะเยอะนะ เพราะว่ามันเป็นป่าที่กว้างใหญ่ไพศาลมากเลยนะคะทุกคน
เขา
เป็นเขา มันเป็นภูเขานะคะ
จริง
เป็นเขา เป็นภูเขาขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ทางที่ลงไปน้ำตกเนี่ย
เป็นลง ลง
อุดมสมบูรณ์ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะคะรถลาก็ไม่ค่อยมี
บ้าอยู่เนี่ย ได้อยู่ตรงนี้ นี่นี่บ้าดู นี่
ขับรถลงไปได้เลยเหรอ เคยมาเหรอ
นาลูได้เอ็ดอู้โอ้ดู
ไม่มีรถผ่านมาเลยนะ
โอ้ยมี
เขาเขาจะมากันเสาร์อาทิตย์แหละ เยอะ น่าจะเป็นพรุ่งนี้เนาะ ดีนะที่เรามา
เมื่อวานเนี่ยก็เปิดฟรี
ดู
อ๋อ เมื่อวานเขาเปิดฟรีเหรอ
ดู
วันพ่อ
ดู
วันพ่อโอ้
นี่
เมื่อวานนี้คนน่าจะเยอะนะคะทุกคน
บุย ฮะ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วนะคะ ลงเขาอย่างรวดเร็วเลย อ๋อ เป็นแบบนี้ มาครั้งแรกเหมือนกันหมดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นห้องน้ำ อืม ตรงนี้ก็จะมีนะคะ มี คนมาเที่ยวนะคะ ที่จอดรถ ที่จอดรถ
ไหนให้ดู เฮ้ย
เราก็จะจอดลงตรงนี้นะคะ
รถหนาหลายกันเลย
อ่าตรงนี้มีที่นั่งเล่นนั่งกินข้าวนะคะ
รถตามรถเก๋งรถบุ๊ก
โอเค ขอลงไปด้านนอกก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูด้านนอกนะคะ ทุกคน ค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็ได้ลงจากรถแล้วนะคะ ก็จอดรถไว้ตรงนี้นะคะ ทุกคน เราก็ลงมาเดินเล่นนะคะ โอ้โห เสียงน้ำตกดังมากๆเลย ทุกคนตื่นเต้นมากๆเลย ฝั่งโน้นก็จะมี คนมาเที่ยวกันนะคะ แล้วก็มีเสื่อนะคะ ปูเสื่อนั่ง ทานข้าว ทาน ขนมนะคะ เนี่ยเป็นโขดหินสวยงามมากๆเลยค่ะ มาครั้งแรกตื่นเต้นมากๆเลย โอ้ น้ำตกค่ะทุกคน ดูน้ำตก น้ำตกสวยงามมากๆเลย มาถึงแล้วนะคะ น้ำตก น้ำเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน โอเคทุกคน ยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะคะ นี่ก็บ่ายโมงบ่ายสองแล้วนะคะ ทุกคนหา สถานที่นั่งทานข้าวก่อนนะคะ เนี่ยนะคะ เขาก็จะนั่งกิน สายลุงก็จะนั่งกินข้าวตรงนี้กันนะคะ ซื้อกับข้าวมานะคะ เป็นไข่นะคะ ไข่ทรงเครื่อง มีอะไรบ้างนะคะ เนี่ย บอยซื้อมา อันนี้กิมจูก็มาด้วย วันนี้ตั้งใจจะพาน้องมาเล่นน้ำนะคะ ทุกคน น้องไม่เคยเล่นเลยนะคะ ตั้งแต่เกิดมา
เล่นน้ำตกเนี่ยนี่จะไป
ค่ะเล่นน้ำตกค่ะลูก น้องไม่เคยเล่นน้ำตกเลย แม่ก็ไม่เคยมานะคะ ไม่เคยพามานะคะ
ลูกไข่ไหมลูก
เพราะว่าเป็นโควิดเนาะช่วงโควิดเขาจะไม่เปิดกันนะคะ
ไม่ไม่เอาเลยพ่อ
เขาเพิ่งเปิด
เอามาไม่
ดูต้นไม้ก็สูงใหญ่นะคะ
ไม่
ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ
อยากเอา โม่จีไม่อยากเอา
อ่า ก็จะมีไข่ทรงเครื่องนะคะ แล้วก็มีไก่ หนึ่งไม้นะคะ แล้วก็มีส้มตำเป็นตำป่านะคะ
โอ้ย อยาก
โอเค เราจะทานข้าวกันตรงนี้เลยเนาะ มาทานด้วยกันนะคะ ทุกคน
หงเต้นหงเต้นหงเต้น
มีไข่มาพ่อปอกให้
บ่ว่าอยากกินเอาออก
กินนี่ปะ
บ่ไม่กินแล้ว
หรือสิกินนี่เขียว
บ่กินแล้ว
แซ่บเด้
ต้องกินไก่มา
โอเค บ่บ่กินกินบ่กินได้หรอก แม่จ๋า ไม่อยากกินขนมจีน
มันเผ็ด กินบ่ได้เลย
บอเป็ด
กินไก่นี่ไก่เห็นไก่ กะค่ะตอนนี้ก็แกะของกินก่อนนะคะ หิวมากๆเลย มี
นี่กินกินกินเดินนะ จะเอะจะเอะจะเอะ โอ้ แม่นั่น บ่เอาได้แต่บ่ จริงจริงจริงบ่อยากเอาป่า
ตำป่า
เอาถุงมา
ทำป่า
ดูไม่เอาใช่ไหมลูก มาลุยกันเลยนะคะ ทุกคนหิวมากๆ
นี่ไม่ได้ไม่ไม่ เอาให้ยังหนู
อ๋อโอเคลูกหมูตัวนี้นะ
มาที่ตอนนี้
ไก่ไก่ย่าง มาค่ะทุกคน ส้มตำก็อร่อยนะ ตำอร่อย มีไข่ด้วยค่ะทุกคน
พ่อพาไปลงไปลงน้ำไปไหม
บาย
ลงข้างหลังข้างล่างก็พอเนาะ ไม่ต้องลงเปียก มันก็ตีลง
ตำอร่อยดี
อืมอืมอืมมะนาวมะนาวมะนาว
เสียงเด็กน้อยเล่นน้ำ
โอ้ กินอะไร
ปูปู
บัวอะไร ดินบู กินบูเลยเหรอป้า
ปูดอ
ไม่ได้
ในชั้นแรก
มีกี่ชั้น
สิบหก
บอยมีเสื้อมาจับแล้ว
น้ำตกมีนะสิบหกชั้น นี่ชั้นแรก
บ้าบ้ามีเสื้อมาจับแล้วมือออก
อืม
มือออกก่อน มีเสื้อมาจับแล้วมือออก
ต้องเดินขึ้นไปอีกเหรอเป็นยังไง
มือออก
ก็ไม่ขึ้นหรอก
นี่เด้อนี่นี่ชั้นแรกแล้วก็ขึ้นไปขึ้นไปก็จะเป็นชั้นสองชั้นสามไปเหรอ
อืม
อืม น้ำตกสิบหกชั้นนะคะที่นี่ เพิ่งรู้นะคะแต่ลุงก็เพิ่งมาครั้งแรกก็ไม่ไม่รู้เลย
บ้าพี่เสื้อบินไปจับเสื้อบ้า อุ้ย
เออได้อยู่ลูก
อุ้ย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 มือไกลมือไกล
มันไม่มีเก้าอี้ตั้งตรงนั้นถ้ามีมันก็ได้หมดไม่มี
มันไม่มีเก้าอี้เลยงั้นเอาใหม่ อุ้ยแม่แม่แม่จะดูหน้าอยู่
ต่าง
น้ำอยากจับ
เก้าอี้มันห่างกันค่ะทุกคนมันมีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ที่ตั้งกล้องมันก็ไม่มีค่ะมันมันมีอยู่ตรงนี้ก็เลยได้ตั้งแบบ
ผีเสื้อ
ไม่เชื่อเหรอ
นี้ค่ะ กินกูเห็นนิดเดียว
อยากนั่งตรงนี้ มาพี่เจ้ามาจับอีกแล้ว
อืม
เจ็บตี
มีเข็มไหม
ไม่
พอดี
เรียกค่ะ
ไม่เค็ม
ไม่เหรอ
อร่อย
โอ้ย
ตอนแรกนึกว่าไข่ข้าวเป็นไข่ธรรมดานะ เอ้าอากาศเย็นมากเลยนะคะ เย็นมากๆเลยเนาะมีแต่ต้นไม้ดี
โอ้เย็นมากเลยดูหน่อยเย็นมากโห
เย็น นั่งตรงนี้เย็นมากค่ะไม่ร้อนเลย
เย็น
น้ำยิ่งเย็นใช่ไหม
อืม
ต้องเอาขาลงไปจุ่มแล้วค่ะทุกคน ปกติน้ำเยอะขนาดนี้ไหมหรือว่าเป็นเพราะเมื่อคืนฝนตกหนัก
แม่แม่แม่ แม่แม่ล้างมือหน่อย แม่แม่ล้างมือ
นี่ไงน้ำลูก จะล้างมือเหรอ
ล้างมือแล้ว
เอาแม่เอาแม่
มันแต้มือแม่
กินก่อนลูกกินก่อน อันนี้ ถูถูถูลูกถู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 เดี๋ยวค่อยไปล้างในน้ำตกอีกทีนึง
แม่เลิกกินเลย
จ้ะ
ที่อยู่ใกล้พ่อ
ว่าพาไป อีกแค่นี้
เดินไป
เสียงเด็กเล่นน้ำดังมากเลย
ฮะ
เสียงเด็กเล่นน้ำอยู่ในน้ำตกเหรอลูก
ให้พ่อพาเดินไป
เยี่ยมแล้วพ่อ
บอยอิ่มแล้วขอยกชนตรงนี้นะคะ
กินน้ำ
โอเค ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะคะ ทุกคนก็ ทำการเก็บแล้วนะคะ พ่อกับลูกไปเดินหาถ่ายรูปก่อนแล้วนะคะ ตรงนู้นตรงนี้ไกลเดี๋ยวจะเดี๋ยวสายรุ้งจะพาทุกคนไปด้วย ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะคะ ทุกคนก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะส้มตำ เดี๋ยวสายรุ้งขอกินขนมแก้เผ็ดหน่อยนะคะ กินขนมต่อแก้เผ็ดนะคะ ต้นอะไรไม่รู้เยอะเยอะ นี่คือต้นใหญ่ๆ สะอาดมากเลย เสียงอะไรร้อง เสียงสัตว์ป่าร้องค่ะทุกคน ไม่รู้ตัวอะไรค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้สายรุ้งก็อิ่มแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันที่คลิปเล่นน้ำนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ